NewJeans สร้างกระแสอย่างต่อเนื่องกับมินิอัลบั้มชุดที่ 2 Get Up สร้างกระแสไม่พักจริง ๆ ค่ะสำหรับ NewJeans ที่เพิ่งจะปล่อยมินิอัลบั้มชุดที่ 2 ในชื่อ Get Up พร้อม MV ของแต่ละเพลงที่ทยอยปล่อยออกมาเรียกเสียงว้าวจากคนดู เริ่มที่เพลง NewJeans ที่ร่วมมือกับ The Powerpuff Girls และเพลง Super Shy กับสาวๆในลุคสดใสที่พาผู้ชมเต้นไปแบบทั่วบ้านทั่วเมือง ถือเป็น 2 MV สุดน่ารักนะคะที่ปลุกกระแส Y2K ได้เป็นอย่างดี ต่อด้วยเพลง Cool With You ที่ใน MV Version Side A ได้นักแสดงและนางแบบชื่อดังจองโฮยอนมาแสดงนำแต่ที่ทำเอาคนดูเซอร์ไพรส์จนอ้าปากค้างก็คือ MV Version Side B ที่ได้ดาราดังแห่งเอเชียอย่างเหลียงเฉาเหวยมาร่วมแสดง แถมล่าสุดในเพลง ETA ที่สาวๆ ร่วมมือกับ Apple ก็เป็น MV ที่ใช้ iPhone 14 Pro ถ่ายทำทั้งหมด ถือเป็น Girl Group ที่มอบคอนเซปต์อันสดใหม่ให้วงการ K-POP อย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งก็ยังเหลือ MV อีกหนึ่งเพลงอย่าง ASAP ที่จะปล่อยออกมาให้ชมกันวันนี้เวลา 4 ทุ่มของไทย MV นี้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรซ่อนอยู่ไหมแฟนๆ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ